ย ไปแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราต้องเอาหินต้องเอาดินออกก่อน โอ้โห ดินเต็มเลย ไปขนต้นไม้มาใช่ไหมเนี่ย
เอาไปจับไว้ เรือจับ
อ้าวย่าเขามีถุงมือทำไมเราไม่มีถุงมือปุ๊บปิ๊ ฮะปุ๊บปิ๊เราไม่มีถุงมือเหมือนย่าเลยเหรอ
ยับมา เออ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต่อนะฮะ ขนทรายนะครับจากหน้าบ้านลุง ไปทำเสานะฮะ เขาเรียกว่าไปล็อกเสาเนาะ
บอกได้สิไปขนทรายเรา
อันนี้เขาระบุมาเลยนะลุงอ่ะ
บอกยากสิ
ลุงระบุชื่อย่าคนแรกเลยนะคนอื่นไม่ได้ระบุนะ ย่าคือคนแรกที่ลุงนึกถึงเลยนะเนี่ยย่าต้อง 10กระป๋อง
10
หนึ่ง
10 อันบ่10คู่บ่
10 คุ สอง ต้องไปให้ยาก
ท่านผู้ชม
ตับแตกพอดี
สาม
รับแต่พอดีถ้าย่าเอาไปคนเดียวได้ ต้องไปหาหมอแล้วเย็นนี้
สี
มันไม่เจ็บแต่ขาแล้วเจ็บทั้งแอวคนละ
่
ทั้งแขนทั้งขาเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ไม่ได้หาทัวร์ธรรมดานะ
ห้า หก เจ็ด
อ๋อมันเต็มเรา
ยืนหายใจอยู่ แปด เก้า
แล้ว
ไปเอานะใส่ไปเลย
10เอาอะไรใส่ไป
เอาเสียมกับอันคู่ไป
ไปตักใช่ไหม อาย่าเข็นไป
เข็นไปทางไหน
เข็นไปทางนี้แหละ
ไม่ไปได้มันได้เหรอไม่ได้นะ
โอ้ยไปทางนี้บ่ได้
ไปทางไหนอ่ะ
ไปทางนู่นแล้วก็อันนี้เอา
จริงเหรอ
นะมันไปไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
มืดไปทางนี้ได้ไหมมืดรถเข็นเนี่ย นั่น ช่างดำบอกได้อยู่เดี๋ยวให้ช่างดำช่วยมาย่ามา
มาช่างดำมา มันไปไม่ได้พักคึกแล้วนะมันปวดเข่าแล้วตอนนี้อ่ะ เข่าย่ายังไม่ดีนะ
อ่ะ
ไปได้ไหม
อันนี้
มาโลดมาโลด
เอาเธอถือให้ดาวคอยถือไปอันนี้ เธอจะตอบไว้อยู่เจ้าไปถือเอาขาของเจ้า
อ่ะแล้วกดไหม
กดแล้วเนาะ
เดี๋ยว
รอเขากดก่อนรอเขากดก่อน
กดก่อน
รอเขากดกล้องก่อน
เดี๋ยวนะ
ข้างพี่นะ
ข้างผีพร้อมข้างผีพร้อมหรอปะ
เออ
ไขมันน่ะออกแน่มึงเจ้าเอาออกแน่ส่วนเกินน่ะ
ไปไป
ว่ายเบิ่ง
ต้องมาทางนี้
มันบ่ได้มีเบซอกเบสิกอีหยังไปอยู่นั่นมันก็เมื่อยแล้ว
อ๋อ เอาส่วนดึงมันออกไปเหรอ
ดันข้างหลังผู้
ครับ
ว่าย
ว่าจะไม่ให้นะ
มันให้เรียกยังไงบอก แม่ใดแม่ก็บอกนะ
ไปแล้วนะคะ ขี่ไม่ออกก็สร้างยากช่างดำช่างดำว่า
เฮ้ยน่ะแก้วแล้วนะ ท่อระบายน้ำทิ้งนะ
ไปได้ไปได้
แทงมันทะลุให้ไปคนอย่างแทงเอาไว้น่ะ แทงแบบให้หินออกไปเบิดเลยดิ โอ้บตักน้ำมันแทงมันเป็นเนาะ
นี่มาได้อยู่บ่บัดนี้
อืม
ช่วยจะถูกแทงแทงให้มันทะลุยังไงหินออก
ได้แล้วนะฮะ
ผู้ใดเอาเสามาขวางนี่
อืม
อันนี้
จะแม่นยากเลยเนาะ
ตอนนี้ลุง
มันบ่ได้ยากน้ำข้นเอามาวางเลย มันยากน้ำข้นเอามานี่น่ะ
ดำมานี่ดำ
เป้าเนี่ยเป็นหยังนี่ผู้ ธุรกิจลักตัวอยู่นี่
มา
โอ้ย
มา
เจ้าแม่นมันธุรกิจกันหลายธุรกิจแท้ๆเบิ่ง
เอาความไม่บังค่อยไว้
เสียมเสียม
นี่แม่นี่ก็ได้
เอ็ดเผลอ
ว่าย
เอ็ดเผลอ
จ้านะลบบุดีขึ้นหน้าตานะไปนะลบนะลบไป
แห้งเนี่ยเอาออก
โอ้ยบักอันนี้ มันละไม่ยากคุณเลยน้ำกันถ้าจะไปเอ็ดเผลอเดี๋ยวนี้
ไปจะดึงเนี่ยถือปลั๊กไฟไปอยู่เนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเสือเดี๋ยวเสือ
ดึงล้อรถแอลงอลงง่องอยู่ ที่ได้แห้งนะหรือ
มันหลุมนี่หยังอันนี้หลุมต้นไม้
ปลูกต้นไม้ห่วย
โอ้
จะคอยได้หักได้เสาปูนนั่น
ไปไปไป โอ้ยเนาะ
หักแล้ว
เดี๋ยวมันเกี่ยวแล้วมั้ง
เอาใส่เบอร์นี้เลยบอกสิ
คนละท่อนกระดูกกระเดี่ยว
เอาอย่าเฝ้า ให้เพิ่นเฮ็ดโลดเวียกเพิ่น
เอาพี่มาจกซอยก่อนพี่
นะคะตั้งมึงเลือกผู้อาสต็อปก่อน
เรียกคนเรียกมึงนะ
ก่อน
เอาแล้ว
ไปแล้ว ต้นจำปี
มันก็อยู่นี่ล่ะ
โอ้ยากยาวมากเลยนะ
เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่นี่
โอ้ย มันดึงมาให้ยังไงห่วย
ขนมกินได้เด้อย่านั่นน่ะ
จ้าจ้าจ้า
เออนั่นแหละขนมอะไรก็กินได้ปุ๊ขนมกินได้เด้อน่ะ ขนมปงขนมปัง
ผู้ใดเลี้ยง
FC ป้าดาน่ะล่ะเพิ่นเลี้ยงน้ำแข็งไซคอยบ่ได้สั่งของก็ไม่รู้ว่าลุงจะทำวันนี้ เออ ก็เลยซื้อขนมมาแทนเลย
โอ้ตะกี้ว่าอันนั้นแข็งใสเนาะ
เออเออ
ตักเสื้อเลยเหรอวะ
แกงที่ร้านกาแฟหมดแล้ว
เนี่ยต้องสั่งซื้อมาก่อนเลย ไม่ใช่ว่ารอมาทำแล้วมาสั่ง ไม่ได้กินหรอก
เฮ้ยเฮ้ยมันติดเล็บอ่ะ
ป้าดาเล่าไปซื้อนะเลย
เออหินกับหินดอก
โอ้เมื่อกี้ย่าเขาเข็นทรายมานะ
เฮ็ดบาปสวหลายสู
เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากให้มีอย่างนี้ทุกวันเลย
ไม่ใช่ เธอจ้างหัวข้อแล้วกันก็ไม่จ้างเหรอเด้อ ใครตั้งให้ มาปุ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งรถก่อน ตั้งคารถก่อน
เอาหิ้วไปรถผู้ที่ต้องเอารถ
หิ้วไปเลยหิ้วไปเลย
มากันมาเลย
หิ้วไปเลยไม่ ติดพลุต่อไปก็หินติดพลุนะครับผม พยายามเมื่อย่าอยู่เฉยๆนะ
ทำอะไรกันน่ะ
ป้านี่นะ สี่ห้าชุดก็พอแล้วแล้วใส่ที่หลังนะหินน่ะ
ก็แม่บอกว่า
ตีน้ำก่อนตีน้ำก่อน
ก็แม่บอกว่าเอาได้นะแม่จะไม่อยู่แล้ว
ได้อยู่
แม่บอกเอาได้
อ่ะสรุปว่าไม่ได้ใช้หินติดนะฮะลุงช่างบอกว่าเอา
แม่บอกว่าเอาได้นะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้ป้าดาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนโอม Channel นะครับ
ช่างไฟ ไปถามช่างไฟไปถามช่างไฟกันลูกไปถามช่างไฟ
เฮ้ยไปถามช่างไฟเขาต่อสายไฟเสร็จยังเขาจะได้ใช้ไฟ
มันตัดของไหนถามเพิ่น เพิ่นไอ้ balance เฟสตอนนี้เสร็จแล้วถามเพิ่น
อันนี้ปั๊มน้ำเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับ
ครับน้ำ
ย้ายอีกแล้วนะ
ไฟเนาะ
ฮะ
คะลุงช่างนะคะย้ายต้นไม้นะคะวันนี้
ถามว่ามันใช้ไฟไฟฟ้า
น้ำ
มันก็ลงไปบีเดียนี่มันไปทางไหนนะเพิ่น
ทำเป็นทุก
ไปถึงบ้านลุง
มันอวยไปทางนี้มันเห็นที่ล่ะ
ครัวป้าดานะคะเริ่มแล้วนะคะ
ไปถามเจ้าว่าจะตัดออกยังจะไปใช้ป้าผมยังนะ
มันมีบอก
ครัวป้าดาเริ่มแล้ว
บ่ได้ใส่ของกันนะ
ยาเราตัดไม่เป็น
ต้นนั้นก็หดต้นไม้ว่างแรกนี่ก็แทบตายละปั๊มตายนอกไปชิ้นหนึ่งหรอก
สำหรับคลิปนี้ ตัดไม่เป็น
เอาเฮือนยังใส่กระเต็กแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี